สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ วันนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีกุม ช่วงตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายนจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากท่านได้มีการผูกลัคนาไว้แล้วตำแหน่งทักษาจรและดาวตั้งรับจะมีผลกับการพยากรณ์ร่วมด้วยค่ะ และสำหรับท่านที่ยังไม่เคยผูกลัคนาไว้ สามารถดูตามราศี รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปค่ะ และหากท่านต้องการดูเรื่องราวที่มีความสำคัญ ท่านควรผูกลัคนากับอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถือ หรือผู้ที่มีความรู้ทางด้านการพยากรณ์โหราศาสตร์ไทย โดยการนำวัน เดือน ปี เวลาที่ท่านเกิด และจังหวัดที่ท่านเกิด เพื่อหาจุดกำเนิดของดวงดาวแต่ละดวงในดวงชะตาของท่านค่ะ ลัคนาคือร่างกาย อาทิตย์คือพลังชีวิต จันทร์คือจิตใจและอารมณ์ เรามาดูตำแหน่งดาวที่มีการย้ายราศีกันก่อน ในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกันยายนนี้ค่ะ ดาวพระอาทิตย์มีการย้ายเข้ามาสถิตในราศีกันตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน และดาวพระศุกร์มีการยกเข้ามาสู่ราศีกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน และได้ตำแหน่งนิจราชาโชค สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาหรือราศี คลิปนี้ต้องบอกก่อนว่าสามารถใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ สำหรับท่านที่มีการผูกลัคนาแล้ว อย่าลืมใช้ตำแหน่งดาวตั้งรับเดิมมาในการพยากรณ์ร่วมด้วยค่ะ และสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบราศีก็ดูรายละเอียดใต้คลิปนะคะท่านที่เกิดในลัคนาราศีกุม ดาวตนุลักษ์ ดาวโชคลาภ ดาวตัวตนของท่าน คือตำแหน่งดาวพระราหู ดาวพระราหูแน่นอนว่ามาสถิตในราศีแม่ธาตุไฟ และได้ตำแหน่งเทวีโชคในภพเรือนสหัชชะ ภพเรือนในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร เรื่องของงานในหน้าต่างๆ เรื่องของการออกสังคม การเข้าสังคม เรื่องของพี่น้องมิตรสหาย หรือเพื่อนที่คอยสนับสนุนตัวท่านอยู่ค่ะ ในช่วงระยะครึ่งเดือนนี้แน่นอนว่าตัวท่านนั้นมีความสัมพันธ์กับเรื่องของการเดินทาง บางท่านจะมีเรื่องของการได้เดินทางระยะใกล้ บางท่านจะมีเพื่อนเข้ามาคบหาสมาคมเพื่อนหน้าใหม่ๆ หรือบางท่านอาจจะได้แวะเวียนไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆต่างๆค่ะ หรือท่านจะได้ออกไปสู่สังคมมากขึ้น จะมีเรื่องของการได้ไปพบปะกลุ่มเพื่อนหรือสิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้น การเดินทางนำมาซึ่งสิ่งดีๆให้กับตัวท่านค่ะ และท่านจะได้โชคลาภดั่งเทวี เพราะความหมายของดาวก็คือเทวีโชคหมายถึงจะได้สิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในการเดินทาง หรือการได้เข้าไปคบหาหรือปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มเพื่อนๆค่ะและแน่นอนว่าสำหรับเรื่องการเงินของท่าน ตำแหน่งดาวการเงินของท่านได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีมาตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนและยังเป็นเจ้าเรือนลาภะเจ้าเรือนลาภผลของท่านอีกด้วยค่ะ แต่ณขณะนี้ดาวพฤหัสมีการพักองศาอยู่ในภพเรือนการเงินของท่าน ทุกอย่างก็จะชะลอตัวลงนะคะ แต่เรียกว่าได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งตำแหน่งที่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆยังคงเกิดขึ้นกับเรื่องของการเงินอย่างแน่นอนค่ะ เรียกได้ว่าหลายๆท่านก่อนหน้านี้ คงสัมผัสได้แล้วว่าเรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาอย่างมากนะคะ แล้วก็มีเรื่องของความเฟื่องฟู ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ความคิดในเรื่องการหารายได้ การใช้ความสามารถต่างๆ จะสามารถบริหารจัดการได้ดีในเรื่องของการเงินค่ะ และในช่วงระยะครึ่งเดือนนี้จะมีดาวอาทิตย์ที่มาเล็งกันอยู่กับดาวพฤหัสค่ะ ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปัตตนิมาเล็งกันอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะ เรียกว่าการเงินเล็งกับภพมรณะ และยังมีดาวพระศุกร์มากลุ่มร่วมด้วยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ในช่วงวันที่ สิบหก กันยายนจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนตัวท่านนั้นจะมีเรื่องของคู่ค้าหุ้นส่วน หรือคู่ครองคนรัก การเข้าไปมีส่วนร่วมต่างๆ การได้เดินทางไกล การได้พบเจอคนที่มาจากแดนไกล หรือมีคนที่เข้ามาร่วมหุ้นลงทุนก่อเกิดให้เกิดลาภผลเม็ดเงินกับตัวท่านค่ะ เรียกได้ว่าจะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยหนุนดวงชะตา หรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางแล้วได้พบเจอกับเรื่องของการหารายได้ จะได้พบเจอกับคนที่เข้ามาร่วมก่อร่างสร้างตัวให้เกิดเม็ดเงินค่ะ และดาวพระศุกร์ที่กุมร่วมกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ ดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนสุภะมาเล็งกับดาวการเงินของท่านค่ะ เรียกได้ว่าการเงินของท่านก็จะมีเรื่องของความมั่นคงมากขึ้นค่ะ มีเรื่องของรายรับมากขึ้น และบางท่านอาจจะมีเรื่องของครอบครัวบุคคลในครอบครัวเข้ามาคอยสนับสนุนในเรื่องการเงิน ก่อเกิดให้ท่านเจอกับลาภผลเจอกับความสำเร็จบางอย่างเกี่ยวกับการเงินค่ะและเรามาดูในเรื่องการงานของท่านที่เกิดในลัคนาราศีกุมกันบ้างค่ะ ดาวเจ้าเรือนกัมมะหรือเจ้าเรือนการงานของท่าน ได้ตำแหน่งประเกษตรตรงข้ามบ้านของตัวเอง เรียกว่าดาวมีความอ่อนกำลังนะคะ แต่ลักษณะดาวที่เป็นประเกษตรนี้ท่านจะสามารถใช้ลาภผลสิ่งดีๆได้ ในเรื่องของการทำอะไรแบบเป็นทีมค่ะ ดาวพระอังคารกุมร่วมกับมฤตยูและยังได้ตำแหน่งราชาโชค การทำงานอะไรเป็นทีม การทำอะไรร่วมกับกลุ่มในเพื่อนร่วมงาน หรือการทำอะไรกับคนที่เข้ามาช่วยส่งเสริมท่าน จะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในเรื่องของการงานสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะและในช่วงระยะครึ่งเดือนนี้ ท่านอาจจะมีเรื่องของการทบทวนนวัตกรรมการเรียนรู้ต่างๆ บางท่านอาจจะได้มีเรื่องของการเดินทางไปเรียนรู้ ความรู้เพิ่มเติม หาสิ่งเพิ่มเติมที่เรียกว่าเป็นการส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่าน บางท่านก็อาจจะได้พบเจอกับช่องทางในเรื่องของรายได้เสริมหรือการลงทุนอะไรใหม่ๆค่ะ ดาวพระพุธที่เป็นเจ้าเรือนปุตตะเรื่องของการลงทุนเพิ่มหรือจะเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ เรียกได้ว่าตัวท่านนั้นจะได้มีการศึกษาเพิ่มเติม หรือทบทวนกับเรื่องความรู้ความสามารถดาวพระพุธมีการโคจรวิปริตนะคะ แต่เรียกได้ว่าดาวพระพุธยังมีความเข้มแข็งในเรือนชะตานี้ค่ะแต่ในส่วนของดาวพระศุกร์ที่มากุมร่วมนั้นในภพเรือนปัตตนิ ดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนพันธุเจ้าเรือนสุภะ เมื่อมากุมร่วมกันดาวคู่นี้เรียกว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำค่ะ ตัวท่านนั้นอาจจะได้พบเจอกับ สิ่งใหม่ๆหรือการร่วมหุ้นร่วมลงทุนบางอย่าง การเข้าไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม แล้วพบเจอกับช่องทางต่างๆในเรื่องของการค้าหุ้นส่วนค่ะบางท่านก็จะมีเรื่องของการได้เดินทางไปต่างถิ่นแดนไกล หรือได้มีการทำอะไรร่วมกับชาวต่างชาติ ต่างภาษาการได้เดินทางไปในต่างประเทศแบบนี้นะคะ จะเกิดสิ่งดีเกิดผลดีกับท่านอย่างแน่นอนค่ะ เพราะดาวพระพุธได้ตำแหน่งราชาโชคมหาจักรอุจจาวิราช เรียกว่ายิ่งใหญ่ได้โชคลาภและได้รับการยอมรับนับถือค่ะแต่สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ เมื่อมีการกุมร่วมกับดาวพระศุกร์ซึ่งเรียกว่าเล็งกับลัคนาของตัวท่านนั้นในภพเรือนปัตตนินี้ ท่านอาจจะทำอะไรได้ไม่เป็นดั่งใจค่ะ เรียกได้ว่าผลที่ได้รับกลับมานั้นอาจจะไม่เป็นตามเป้าหมายของท่านทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากศุกร์ที่เล็งลัคนาเรียกว่าได้ตำแหน่งพินทุบาทค่ะและเรามาดูตำแหน่งดาวพระเสาร์ของท่านค่ะ ดาวพระเสาร์สถิตได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพเรือนวินาศ และมีการกุมร่วมกับดาวเกตมาตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคม แน่นอนว่าดาวเสาร์แข็งแรงค่ะ แต่ตำแหน่งนี้เรียกว่าเป็นตำแหน่งพินทุบาทส่งผลให้ตัวท่านนั้นค่อนข้างจะอยากเก็บเนื้อเก็บตัว ภาวะในช่วงบางอารมณ์ของท่าน ท่านอาจจะเบื่อหน่ายกับสังคมรอบข้าง และเมื่อมีดาวเกตมากุมร่วมนั้น ตัวท่านเรียกได้ว่าอาจจะเกิดเรื่องของการเก็บอารมณ์มากขึ้น หรือเรื่องของความอึดอัดใจบางอย่างมากขึ้นค่ะ บางท่านอาจจะมีเรื่องของการแสดงออกในทางแปลกๆ หรืออาจจะได้พบเจอหรือคบกับเพื่อนที่มีนิสัยที่ผิดแผกแตกต่างออกไปค่ะ เรียกได้ว่าอาจจะชอบเก็บเนื้อเก็บตัวหรือไม่ชอบวุ่นวายกับใครนั่นเองค่ะ และดาวพระเสาร์ที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพเรือนวินาศนี้ยังหมายถึงเรื่องของการต่างประเทศเรื่องของระบบออนไลน์หรือเรื่องของลางสังหรณ์ที่แม่นยำค่ะและตัวท่านนั้นอาจจะสัมผัสได้กับเรื่องของศาสตร์ลึกลับในบางท่านค่ะและดาวเกตเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อมากลุ่มร่วมกันในภพเรือนวินาศเรียกได้ว่าบางท่านในช่วงระยะนี้อาจจะมีการฝันแปลกๆหรืออยู่ๆก็มีความรู้สึกพิเศษอะไรขึ้นมาบางอย่างเรียกได้ว่าลางสังหรณ์ของท่านจะแม่นยำนั่นเองค่ะและเรามาดูเรื่องของคู่ครองกันบ้างนะคะดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านที่เกิดในลัคนาราศีกุมคือตำแหน่งดาวพระอาทิตย์ค่ะดาวพระอาทิตย์มาสถิตในภพมรณะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นั้น ตัวท่านจะมีเรื่องของการเดินทางค่ะ ห่างไกลจากคู่รักคนรักหรือบางท่านที่ยังโสดอยู่ค่ะ การเดินทางอาจจะนำพาให้พบเจอกับเรื่องของความรักเรื่องของหัวใจกันได้ค่ะ และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เมื่อดาวพระศุกร์มากุมร่วมด้วย ดาวพระศุกร์นั้นสามารถดูเรื่องของความรักได้ด้วยเช่นกันค่ะ และศุกร์ได้ตำแหน่งนิจและราชาโชค เรียกได้ว่าความรักของท่านนั้นอาจจะไม่ค่อยเป็นไปได้ดั่งใจหวังสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงระยะนี้ค่ะ คู่ครองคนรักของท่านอาจจะทำอะไรในเรื่องของเป้าหมายได้ไม่ถึงกับที่ท่านนั้นคาดหวังไว้ค่ะ แต่สิ่งดีๆก็ยังคงเกิดขึ้นค่ะ เนื่องจากดาวภพเรือนปัตตนิและดาวภพเรือนมรณะมีการสลับเรือนกันเรียกได้ว่าเป็นอนุเกษตรค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆก็ยังคงเกิดขึ้นในเรื่องของคู่ครองคนรักอย่างแน่นอนค่ะก็ขอจบคำพยากรณ์สำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในลัคนาหรือราศีกุมในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้กันด้วยค่ะ ท่านสามารถรับฟังเราได้ผ่านช่องทาง YouTube แม่มดพยากรณ์เท่านั้น เราจะมีการอัปเดตดวงชะตาให้ท่านล่วงหน้า เพื่อที่ท่านจะได้วางแผนในการใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้องค่ะและหากท่านใดที่สนใจผูกลัคนาส่วนตัว ทักหาเราได้รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิป และถ้าไม่อยากพลาดกับทุกสาระดีๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ